เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูอัปเดต patch note กันนะครับว่าสรุปแล้วสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างเนาะบอกเลยว่ารอบนี้มีคาดว่าเนาะจะมี Battlefront Map ใหม่มาด้วยนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปนะครับตัวกิจกรรมที่อัปเดตกันดีกว่ากับ patch note นะครับ ก็รอบนี้มีกิจกรรมทั้งหมด10รายการเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูตรงหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใหม่ World Battlefront คิดว่าน่าจะเป็น map ใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับเนาะ นะครับ เบื้องต้นของเซิร์ฟเกาหลีณปัจจุบันนะครับมอนเริ่มต้นที่เวล84นะฮะ ซึ่งข้างในจะมี mini boss ด้วยแล้วก็มีในส่วนของบอสใหญ่ด้วยนะครับถ้าเป็นตัว map ใหม่นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการจับคู่เดียวกันกับ World Battlefront ปัจจุบันนะครับเพราะว่ามีเป็นซีซั่น นะฮะแล้วก็2นะครับ มีเริ่มซีซั่น Party Dungeon ใหม่ซีซั่น2นะครับถ้าเป็นซีซั่นนี้ก็แปลว่าน่าจะมีของให้แลกนะครับไม่รู้จะเปลี่ยนบอสหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ นะฮะแล้วก็ตอนนี้จับคู่ซีซั่นใหม่ World Dungeon แล้วเนาะก็น่าจะ2อาทิตย์เหมือนเดิม นะครับ ใช่2อาทิตย์เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ Battlefront ได้รับการปรับปรุงอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเวลมอนนะครับ นะหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ buff ปาร์ตี้อันนี้อาจจะเป็น buff เวลาปาร์ตี้อาจจะได้ buff อะไรเพิ่มเติมเนาะ นะครับแล้วก็อันที่7นะครับเพิ่มโหมด PIP PIP นี่น่าจะเป็นการย่อหน้าจอได้นะครับคล้ายๆแบบดู YouTube Premium แล้วก็ย่อ PIP ได้เนาะ นะครับประมาณนั้นแล้วก็ปรับปรุงฟังก์ชันแจ้งเตือนปาร์ตี้อ่ะอันนี้ไม่รู้อะไร นะครับ อันนี้กู้คืนเหรอ ค่าปรับเหยื่อเปลี่ยนไม่ทราบไงฟังก์ชันปรับปรุงบางอย่างนะครับ แล้วก็ปิดปรับปรุง6โมงเช้าถึง8โมงครึ่งนะฮะ เนาะ อ่ะงั้นเรามาดูกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนะฮะ ก็เริ่มต้นด้วยที่อันนี้ก็ทั่วไปแจกคัมภีร์หายากนะครับ หลักๆนะครับจะเป็นการตีบวกอีกาเนาะรอบนี้ก็เหมือนกิจกรรมรอบที่แล้วเลยคล้ายๆการตีบวก7ขึ้นบวก8 2ครั้งนะครับปลายทางเนาะได้บวก8 1อันนะครับแล้วก็มีการนับจำนวนเนาะอันนี้ได้รางวัลใหญ่ก็บวก5 2อันเนาะนะครับเลือกได้เลยจะเอาชิ้นไหนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเครื่องร่อนนะครับแจกเครื่องร่อนม่วง นะครับ1อันเหมือนที่ผ่านมาเลยนะ ก็น่าจะมีแพ็คมาขาย นะครับตอนนี้ก็ราคาอะไรบินก็น่าจะขึ้นไปแล้วเนาะแต่ว่า เตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เดี๋ยวมันจะ re-season หอคอย ก่อนกิจกรรมหมดก็คิดว่าน่าจะได้อะไรบินชั้นสูงอาจจะไม่ต้องเติมเยอะนะครับถ้าใครรอได้ ก็ประมาณอาทิตย์กว่าเนาะ นะครับเอาตรงนั้นมาได้จะได้ประหยัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายกิจกรรมแจก นะครับสัตว์และพาหนะม่วงถึงทอง1ใบนะครับพบค่ำอันนี้ก็พวกธาตุ epic เนาะผสมธาตุ epic นะครับสัตว์อาวุธ ธาตุเนาะ นะครับโอเคแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับคู่กับกิจกรรมตีบวกอีกา นะครับก็กิจกรรมนี้สามารถเอาอีกาที่บวกแล้วมาแลกของได้เลยเนาะอย่างนี้ก็เอาบวก6นะครับ1อันมาแลกเหรียญอันนี้ นะครับ1เหรียญซึ่ง4เหรียญจะสามารถแลกบวก7ได้เนาะก็แปลว่าเนี่ยเราสามารถแลกได้ทั้งหมด7เหรียญเอ้ย8เหรียญนะครับ เนาะก็แปลว่าเราจะแลกบวก7ได้2อันนะครับแล้วก็ต่อมาเอาบวก7นะครับ1อันมาแลกเหรียญขีด2นะครับได้1เหรียญซึ่ง4เหรียญมันสามารถแลกบวก8ได้ นะครับผม1อันก็แปลว่า เราจะได้บวก7จากอันนี้จากกิจกรรม2อันเนาะแล้วเราก็ต้องตีบวก7ขึ้นมาอีก2อันนะครับ แล้วเราก็มาแลกบวก8ได้เลยนะครับน่าจะง่ายกว่า การทำจบกิจกรรมอันนี้นะฮะ ก็ง่ายขึ้นเนาะเพราะมันเป็นอีกาเก่านะฮะ โอเคแล้วก็มีกิจกรรมนะครับเพิ่มแต้มผลงานลบ 50% จากการฟาร์มมอนก็แปลว่าเราจะเก็บแต้ม สมรภูมิไวขึ้นเท่านั้นเองนะ <laughs> ก็ดี นะครับแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับเพิ่ม drop นะครับจาก mini boss นะครับทั้งในสมอเก่าแล้วก็สมอใหม่ เนาะสมอเก่าจาก drop 3ชิ้นเป็น5ชิ้นนะครับสมอใหม่ สมอ Battlefront โลกอะนะครับจาก4ชิ้นเป็น6ชิ้นเนาะก็เยอะกว่าเดิมนะครับแต่กิจกรรมไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนมันจะการันตีพวกของม่วงเนาะของฟ้าของม่วงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คือ ข้อมูล patch ของเกาหลีที่เป็น map ใหม่Battlefront World Battlefront ใหม่นะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับประมาณนี้อัปเดตเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งซีเป็นกำลังใจกันได้นะฮะ ทั้งคนที่ดู stream อยู่ <laughs> ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมอัดแล้วเดี๋ยวผมตัดไป นะครับโอเคประมาณนี้นะครับอัปเดตเนาะใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาถามได้นะครับเดี๋ยวจะลง stream แล้วเจอกัน วันพรุ่งนี้อัปเดตนะครับตอนเช้า นะครับ ถ้าลงปาร์ตี้ดัน ก่อนอัปเดตรอบจะรีไหมครับอันนี้ไม่แน่ใจฮะนะฮะ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ยังไม่ต้องลงก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้รู้เพราะว่า ผมลงไปแล้วอ้าว เฮ้ยผมว่ารีว่ะ มันลงไม่ได้แล้วนี่ <laughs> มันปิดไปแล้ว <laughs> นะครับ ตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวกระดูกนะ รูปมันโชว์ขนาดนี้นะครับหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเมื่อวานผมลงไปแล้วนะครับเมื่อวานผมลงไปแล้ว แล้วก็แลกของไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ผมจะแต้มรีหรือเปล่านะฮะก็มาดูกันได้ พรุ่งนี้ถ้าลงได้น่าจะลงเลย นะครับ พรุ่งนี้ เพราะมันเป็น season น่ะมันเป็น season น่ะ คำว่า season ก็คล้ายๆนี่เลยนะ แต่มัน พวกนี้มันเป็นโควต้าต่อสัปดาห์ส่วนมากพวกโควต้าต่อสัปดาห์อย่างเช่นเวลาลง dungeon อ่ะมันจะไม่รีนะมันจะไม่รีให้ อย่างเช่นแบบ World Dungeon ถ้ำหินใช่ไหม เปลี่ยนการจับคู่ใหม่เป็น season ใหม่เวลาก็จะเท่าเดิมเนาะสมมุติว่าวันจันทร์เป็น season เก่าใช่ไหมเจอกับ เซิร์ฟนี้ใช่ไหมผมก็ลงไป4ชั่วโมง พออีกวันหนึ่งหลังอัปเดตมันเปลี่ยนการจับคู่แล้วเวลามันก็จะหายไปตามที่ใช้ไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้น่าจะรู้ชัดเจน